ไปให้ติดต่อกับทางเจ้าของแบรนด์ สารอาหารถูกย่อยแล้วนะคะก็จะก่อเกิดนะคะสร้างเป็นสารพลังงานสูงหรือเรียกว่า เอ ที พี นะคะเพื่อที่จะทำให้เราสามารถดึงไปใช้ในกิจกรรมต่างๆได้ ซึ่งเหล่านี้นะคะมันจะต้องส่งผ่านสู่เซลล์ เซลล์ต้องการอะไรเป็นอาหาร เซลล์ต้องการออกซิเจน เพื่อที่จะทำให้เซลล์มีความอิ่มฟู มีความสดใส มีความ fresh อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเซลล์เม็ดเลือดแดงเหล่านี้นะคะที่จะนำสารอาหารไหลไปตามหลอดเลือดเนี่ย ตัวเทมเป้นะคะจะเป็นตัวช่วยนะคะทำให้ตัวเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี้ยแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะเทมเป้จะมีในส่วนของวิตามิน บี สิบสอง หลายคนคิดว่าตัวเองอ่ะโอเคไม่มีปัญหาเรื่องเหน็บชงเหน็บชานะคะแต่ลืมไปว่าเรื่องของกระบวนการหมัก โดยเฉพาะคนที่ทานมังสวิรัติหรือทานเจทาน vegetarian หรือเป็นไม่ว่าจะเป็นมังสวิรัติกี่แบบสี่ชนิด lacto ovo หรือแม้แต่เป็น ovo lacto หรือแม้แต่เป็นอะไรนะ pure vegetarian นะคะซึ่งเหล่านี้นะคะ บี สิบสอง จะขาดนะคะหรือว่าคนทั่วไปก็ตามที่ไม่ได้ทาน ทานทานอาหารปกติที่ คิดว่าตัวเองอะครบแล้วนะคะมันจะขาดเรื่องของ บี สิบสอง บี สิบสอง ช่วยเรื่องอะไรเรื่องของระบบประสาทและสมองนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของ อวัยวะต่างๆการสื่อประสาทสารทำสื่อประสาทคืออะไรก็คือเรื่องของอ่าการทำงานของเซลล์ทำไมเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องของการขับถ่ายของเราถึงเป็นปกติไตทำงานไม่เอ่อไม่ไม่ผิดพลาดนะคะหรือแม้แต่เรื่องของระบบของอ่า เกี่ยวกับเรื่องอะไรคนที่มีปัญหาเรื่องของขาดวิตามิน บี สิบสอง อธิบายง่ายๆก็คือเขาจะเริ่มมีความชาทำอะไรก็ชานะคะชาก็คือมือชานิ้วชามันจะเริ่มมีปัญหานะคะเป็นตะคริวบ่อยนะคะอันนี้นี่คือหลักๆเลยอันนี้ที่อาการที่แสดงออกมาคิดก็จะเริ่มช้าลงหรือว่าเพลียง่ายอ่อนเพลียง่ายนะคะก็คือเรื่องของ ตรงนี้ด้วยนอกจากนี้แล้วเทมเป้ยังมีในส่วนผสมของตัวแคลเซียมนะคะตัวนี้แคลเซียมสูงนะคะแคลเซียมสูงเพิ่มเรื่องของมวลกระดูกนะคะมันมาจากตัวถั่วเหลืองหมักกระบวนการหมักของมันนะคะมันจะดีต่อสุขภาพร่างกายมากๆนะคะถ้า จะเอาเรื่องของ bio biochem biochemical เรื่องของ biochemical ของเทมเป้เอามาอธิบายเดี๋ยวจะเป็นตอนต่อไปละกันนะคะไว้จะมาอธิบายให้ฟังว่ากระบวนการอะไรเกิดสารอะไรมั่งนะคะแล้วทำไมเทมเป้ถึงเป็น superfood นะคะเป็นอาหารที่เจ๋งมากๆนะคะแล้วก็หลายคนที่เลือกทานเทมเป้แล้วมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ หลายคนบอกว่าทานเทมเป้แล้วจะมีแรงน้อยไหมจะบอกว่านักกีฬาทีมชาติที่เขาออกกำลังกายนะสร้างกล้ามเนื้อนะนักกีฬาเพาะกายเนี่ยนะเขาทานเทมเป้นะเออโปรตีนที่เขาต้องการคือมาจากเทมเป้ล้วนๆนะเออเพราะฉะนั้นอ่ะ superfood มากๆนะคะ อ่านอกจากนี้แล้วนะคะ essential amino acid ก็คือกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยสังเกตไหมว่าเป็นบาดแผลทำไมบางคนอ่ะสามวันหายบางคนวันเดียวหายนะคะหายในที่นี้ก็คืออ่าเลือดมันปิดได้ไวนะคะแล้วก็มีเป็นมีเรื่องของอ่าการผลิตเกล็ดเลือดต่างๆดีขึ้นเพราะอะไรตัวนี้ร่างกายเรามีโปรตีนไงคะโปรตีนในที่นี้นะคะก็คือ essential amino acid เป็นโปรตีนที่จำเป็นที่จะต้องทานจากอาหารเท่านั้นไม่ได้มาจากการที่ร่างกายผลิตได้เองนะคะ essential amino acid ก็คือเป็นโปรตีนที่จำเป็นต่อร่างกายได้มาจากการทานอาหารซึ่งพบในที่ไหนมั่งนะ ครบถ้วนอยู่ในเทมเป้เลยนะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนมากกว่าสิบชนิดนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้การทำงานของร่างกายเป็นปกติ หลายคนบอกว่าเทมเป้นะคะที่เราจะทานเนี้ยทำยังไงให้นะคะเราทานแล้วอะแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยนะคะเพราะว่าเทมเป้จริงๆมันมีรสจืดมันนะคะจืดมันหอมแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ละมุนลิ้นนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าเทมเป้ธรรมชาติมันเป็นแบบนี้หลายคนชอบทานก็คือชอบไปแต่บางคน แบบทานไม่เป็นเรามีวิธีการปรุงนะคะเอาเทมเป้มาแทนเนื้อสัตว์ได้ทุกอย่างนะคะทำได้หลายเมนูจะทำสลัด